ขั้นตอนการเพิ่มไลค์ของเขานะคะ ใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook ในการทำค่ะ แล้วก็มีกฎเหล็กแค่เพียงหนึ่งข้อนะคะ นั่นก็คืออย่าลืมไปตั้งค่าโพสต์นั้นนะคะ ให้เป็นแบบสาธารณะ ถ้าเราตั้งแค่แบบเห็นแค่เพื่อนเนี่ย ยอดไลค์จะไม่ขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าวิธีนี้ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาไม่ใช้รหัสผ่านเลยล่ะค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ Facebook ค่ะ ปัจจุบันนะคะ กระแส Facebook มาแรงมากๆเลย ส่วนคนไหนนะคะ อยากรู้ว่าขั้นตอนเป็นยังไงเนี่ย ติดตามได้เลยค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบ
ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรม LINE ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ไปตรงเพิ่มเพื่อนเนาะ แล้วก็พิมพ์ @pump follow นะคะ เป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเริ่มคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ และนี่ก็คือราคาโปรไลค์ Facebook นะคะ บัญชีคนต่างชาติค่ะ เริ่มต้นนะคะที่ 100 ไลค์นะคะ เพียง 59 บาทเท่านั้นนะคะ ไปจนถึง 50,000 ไลค์กันเลย ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มจะซื้อที่ 1,000 ไลค์ค่ะ ได้แถมฟรีอีก 100 ไลค์ด้วยนะ พอเราเลือกราคาหรือแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ ซึ่งเป็นรูปภาพ QR code ค่ะ เอาไว้สำหรับสแกนจ่ายเงินนะ เพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพนี้ลงเครื่อง จากนั้นนะคะนำภาพนี้ไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารได้ทุกธนาคารเลยค่ะ โอนเงินแล้วนะคะ ก็แจ้งสลิปกับแอดมินได้เลย เพื่อที่แอดมินนะคะ จะเริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากนะคะ เข้าโปรแกรม Facebook ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ไปเลือกรูปภาพมา1รูปภาพนะคะ แล้วก็กดคำว่าแชร์ด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะ เลื่อนไปหน้าขวาสุดนะคะคำว่า more ค่ะ แล้วก็คลิกคำว่า copy link ค่ะนำลิงก์ที่ได้นะคะ มาส่งให้กับแอดมินผ่านทางแชทไลน์แบบนี้ได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 111 ไลค์ค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดขยับไปที่ 1,000 ไลค์แล้วค่ะเพื่อนๆ เวลามีคนมาไลค์รูปภาพเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ เราก็สามารถดูได้นะว่าใครบ้างที่มาไลค์รูปภาพเรา จนถึงตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นครบแล้วค่ะ พอยอดไลค์รูปภาพเราขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานให้เราดูแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งค่ะว่ายอดเนี่ยขึ้นครบแล้ว ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นบริการที่ใส่ใจจากทางร้านมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการสอนเพิ่มยอดไลค์ Facebook จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนยอดไลค์ Facebook ทยอยขึ้นจริงไม่จกตาเลยเลยค่ะ แน่นอนเลยค่ะว่าร้านที่อุ้มนำมาแนะนำในวันนี้นะคะเขาเป็นร้านที่เชื่อถือได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นร้านที่ใช้ระบบอย่างพรีเมียมในการปั๊มไลค์ให้กับเพื่อนๆค่ะ ซึ่งร้านเขาก็มีชื่อว่าร้าน Follow Thai นะคะ เพื่อนๆสามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @pump follow ค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะอุ้มจะขึ้นให้ดูตามด้านล่างเลยทุกคน ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย